สาเหตุที่ทางด้านของทนายความภรรยาของสจ.โต้งนะครับให้เหตุผลอ้างว่าน่าจะมีผู้ก่อเหตุมากกว่าสองคนนะครับเนื่องจากว่าพบข้อพิรุธนะครับในการให้การของผู้ต้องหาในวันที่เกิดเหตุครับและก็เชื่อว่าน่าจะมีบุคคลอื่นร่วมด้วยในการทำให้สจ.โต้งเสียชีวิตครับ นายนิติศักดิ์มีขวดทนายความนะครับภรรยาสจ.โต้งบอกว่าหลังเกิดเหตุนะครับได้มีการพูดคุยกับตำรวจสี่นายเป็นพลเรือนอีกพลเรือนอีกห้าคนนะครับซึ่งทั้งหมดเป็นผู้ติดตามสจ.โต้งนะครับเข้าไปในบ้านนายสุนทร วิลาวัลย์หรือโกทรวันเกิดเหตุโดยทุกคนได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังครับและมีข้อพิรุธทางคดีจากคำให้การของผู้ต้องหาและยังมีข้อสงสัยหลายประเด็นเลยนะครับนายนิติศักดิ์จึงมีการตั้งข้อสังเกตในวันเกิดเหตุนะครับว่าหลังจากสต.สจ.โต้งถูกยิงนะครับตำรวจใช้เวลากว่า สี่สิบ นาทีก่อนจะเข้าไปในบ้านได้ระยะเวลาดังกล่าวนะครับอาจจะมีการทำลายพยานหลักฐานหรือไม่หรืออาจจะมีการสร้างพยานเท็จหรือไม่ครับนอกจากนี้ยังตั้งข้อสังเกตอีกนะครับว่ามือปืนที่ก่อเหตุกับพวกรวมหกคนเข้าไปในบ้านได้อย่างไรเข้าไปเมื่อไหร่เพราะการเข้าไปครั้งแรกนะครับตำรวจสี่นายที่ติดตามสจ.โต้งเข้าไปในบ้านไม่พบเห็นทั้งหกคนครับและทำไมผู้ต้องหาทั้งหกคนถึงสวมรองเท้าเข้าไปในบ้านจงใจไม่ให้มีหลักฐานหรือไม่ครับการเข้าไปในบ้านครั้งที่สองของสจ.โต้งเหตุใดถึงห้ามไม่ให้ตำรวจสี่นายที่ติดตามเข้าไปในบ้านและมีการกล่าวอ้างนะครับว่าให้พ่อลูกเขาคุยกันอย่าเข้าไปก่อนที่จะมีการล็อกประตูบ้านห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปในบ้านนะครับหากเป็นการก่อเหตุเฉพาะหน้าที่อ้างว่าสจ.โต้งมีการตบศีรษะลูกน้องนายสุนทรเหตุใดนายสุนทรนะครับถึงมีการถูกแจ้งข้อกล่าวหาด้วยซึ่งเชื่อว่าตำรวจนะครับมีคำตอบทั้งหมดแล้วและมั่นใจนะครับว่าผู้ต้องหาอาจมีมากกว่าเจ็ดคนครับ นอกจากนี้ทนายความนะครับยังตั้งข้อสังเกตคำให้การของนายกฤษ กสมพันธ์หรือรองอุรองนายกอบจ.ปราจีนบุรีครับโดยอ้างว่าคำให้การนะครับมีข้อพิรุธหรือไม่มีการตั้งข้อสงสัยนะครับประเด็นเรื่องของการโทรศัพท์ไปหานายสุนทรทั้งๆที่อยู่ในรั้วบ้านหลังเดียวกันครับ ขณะที่การปฏิบัติการปราบปรามผู้มีอิทธิพลของตำรวจภูธรภาคสองเมื่อวานนี้นะครับมีการเข้าไปตรวจค้นสี่จุดในจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดชลบุรีโดยสามจุดนะครับมีความเชื่อมโยงกับรองอุแต่พบว่าไม่มีสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดครับส่วนอีกจุดเป็นบ้านของนายสุเมธพบอาวุธปืนห้ากระบอกเครื่องกระสุนปืนจากการตรวจสอบพบว่าปืนมีทะเบียนสี่กระบอกส่วนอีกหนึ่งกระบอกพบว่าไม่มีทะเบียนครับซึ่งพรรคประชาชนได้มีการชี้แจงกรณีนี้นะครับว่าบุคคลที่ถูกดำเนินคดีเป็นสมาชิกพรรคประชาชนแต่ไม่ใช่ผู้อำนวยการพรรคประจำจังหวัดไม่มีสถานะเป็นผู้ช่วยสสสำหรับการตรวจสอบอาวุธปืนที่พบนั้นนะครับได้มีการนำหลักฐานทางทะเบียนชี้แจงกับตำรวจแล้วโดยเป็นปืนนะครับที่มีทะเบียนถูกต้อง สามกระบอกนะครับแต่ว่าอาจจะมีการครอบครองผิดมือด้วยขณะที่การทำงานของตำรวจกองบังคับการปราบปรามวันนี้นะครับหลังจากรับสำนวนคดีมาแล้วพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการปราบปรามบอกว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนทางธุรการเพื่อที่จะมีการรับสำนวนคดีทั้งหมดนะครับหลัง ทางเอก ชุดสืบสวนสอบสวนนะครับจะนำพยานหลักฐานทั้งหมดมาขยายผลต่อครับส่วนความคืบหน้าการเข้าไปตรวจสอบวิถีกระสุนปืนอาวุธปืนนะครับและก็หลักฐานต่างๆในบ้านที่เกิดเหตุนะครับสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจให้ข้อมูลนะครับว่าได้มีการเข้าไปจำลองภาพตามคำให้การของผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกครั้งเมื่อวานนี้นะครับซึ่งจะมีการพิสูจน์นะครับว่าคำให้การของผู้ต้องหาตรงกันหรือไม่มีใครพูดไม่ตรงกับข้อเท็จจริงบ้างโดยประเด็นสำคัญนะครับที่จะตอบได้อย่างชัดเจนว่าคดีนี้มีผู้ก่อเหตุในการลงมือยิงมากกว่าสองคนหรือไม่นั้นนะครับคราบเขม่าวดินปืนจากห้องปฏิบัติการจะเป็นคำตอบในคดีครับซึ่งคาดว่าผลการตรวจสอบจะออกในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ครับส่วนการตรวจสอบเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดในบ้านนะครับล่าสุดข้อมูลออกมาแล้วนะครับพบว่าชำรุดและใช้งานไม่ได้มานานแล้วครับ ครับคุณผู้ชมครับหลังจากนี้นะครับตำรวจจะมีการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าบางส่วนเนี่ยนะครับตำรวจเชื่อว่าอาจจะไม่มีส่วนในการก่อเหตุนะครับแต่ก็จะต้องมีการเรียกมาสอบสวนเพื่อที่จะให้กระจ่างทุกประเด็นนะครับและก็ขณะนี้ทางด้านของตำรวจกองบังคับการปราบปรามก็ยังคงอยู่ในพื้นที่นะครับเชื่อว่ายังคงมีอีกหลากหลายประเด็นที่จะต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมหลังจากมีการรับสำนวนมาจะต้องติดตามดูนะครับว่าหลังจากนี้จะมีการออกหมายจับใครเพิ่มเติมอีกหรือไม่ครับ
ค่ะขอบคุณคุณรัตนกรค่ะ
ขอบคุณค่ะ